สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายการทีเด็ดบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้เฮียอยากจะขอแนะนำ Mario Soccer เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นปลอดภัยมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนทันใจขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาท ในส่วนของโปรโมชั่นกีฬาสำหรับสมาชิกใหม่ ฝากครั้งแรกรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามพัน บาท ส่วนลูกค้าเก่าก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ โดยฝากครั้งแรกของวันรับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท และคืนยอดเสียให้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา หกโมงครึ่งของเย็นวันนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับสี่นะครับ ลงเล่นทั้งหมด หก นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบสาม เสียไป ห้า ประตูมี สิบสาม คะแนน ตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลอยู่เพียงแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นนะครับ ผลงานล่าสุดเนี่ยเป็นในส่วนของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เปิดบ้านเฉือนเอาชนะบียาร์เรอัลไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนั้นเปิดบ้านแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนเอเวอร์ตันตอนนี้อยู่อันดับห้านะครับ มีคะแนนเทียบเท่ากันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยไม่เท่านะครับ ประตูได้เสียน้อยกว่า เพราะว่ายิงได้ สิบสอง และเสียไปถึง เจ็ด ประตู ส่วนคะแนนเนี่ยมีเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ผลงานล่าสุดของเอเวอร์ตันคือการเปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้มาได้ สอง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรนะครับ แล้วก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ เกมนั้นเนี่ยในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เสมอกันไป สาม ประตูต่อ สาม แต่นั่นเอเวอร์ตันยังใช้เฮดโค้ชที่ชื่อว่าคาร์โลอันเชลตินะครับ ตอนนี้เนี่ยเฮดโค้ชของเอเวอร์ตันคือราฟาเอลเบนิเตสนะครับ แต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ในส่วนของ line up ผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บทางฝั่งแมนยูเนี่ยมีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บก็คือแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ลุคชอนะครับ สองคนนี้ต้องลุ้นว่าจะได้ลงหรือเปล่าในเกมนี้ ส่วนมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็อามัดดิยาโลสองรายนี้เจ็บชัวร์ๆนะครับลงไม่ได้ ส่วนทางเอเวอร์ตันก็ปัญหาหนักเช่นเดียวกันนะครับโดมินิกคาเวิร์ตเลวินกองหน้าตัวหลักเนี่ยเจ็บนะครับ และยังมีริชาร์ลิสันก็ยังเจ็บอยู่นะครับทำให้มีปัญหาในแดนหน้าเกมนี้เนี่ยใช้โซโลมอนรอนดอนนะครับมายืนเป็นหน้าเป้าให้กับเอเวอร์ตัน ส่วนแบ็คขวาอย่างเซมุตโคแมนนะครับได้รับอาการบาดเจ็บฟาเบียนเดล แล้วก็อังเดรโกเมสนะครับเจ็บหมดเลยนะครับถือว่าตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับที่เจ็บไปเนี่ยแต่ก็ยังมีตัวทดแทนอยู่ในหลายๆตำแหน่งเกมนี้เนี่ย แมนยูนะครับอาจจะต้องใช้ลินเดเลิฟยืนแทนแฮร์รี่แม็กควายไปก่อนเกมที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ ไม่ค่อยดีนะในสายตาของเฮียนะครับมองว่าไม่ค่อยดีจริงๆถ้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยทาง บียาร์เรอัลเล่นได้เฉียบขาดกว่านี้มองว่าแมนยูคงไม่ออกสกอร์นี้แน่ๆแล้วก็จอร์ดอนซานโชนะครับตอนนี้ต้องพิสูจน์ตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับตอนนี้หลายๆคนเริ่มจับตาเริ่มกังขาในฝีเท้าของจาดอนซานโชกันแล้วนะครับส่วนโรนัลโดเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้าอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ส่วนทางเอเวอร์ตันนะครับการที่ขาดหายไปของกองหน้าจริงๆมองว่าน่าจะเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่แต่เกมล่าสุดเนี่ยการเอาชนะนอริชมันพิสูจน์อะไรไม่ได้เพราะว่านอริชเนี่ย ยังไม่เคยชนะใครในพรีเมียร์เลยอย่าว่าแต่ชนะเลยนะครับยังเก็บแต้มไม่ได้แม้แต่คะแนนเดียวในพรีเมียร์หลังจากผ่านหกเกมมาแล้วดังนั้นเนี่ยเกมที่ผ่านมาเอเวอร์ตันไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้แต่เกมนี้ก็ยังมองว่า ทางแมนยูนะครับมีความเขี้ยวมากพอในบ้านตัวเองนะแต่เปิดราคามาเนี่ยหนึ่งลูกมองว่าอาจจะ ต้องใช้คำว่าอาจจะนะครับอาจจะได้แค่ชนราคาเท่านั้น นะครับดังนั้นเนี่ยเกมนี้มองว่าถ้าให้เลือกเชียร์เนี่ยมองว่าเอเวอร์ตันลุ้นเสมอยังน่าจะมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าลุ้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะผ่านถึงสองลูกนะครับดังนั้นคู่นี้ขอฟันธงไปทางทีมเยือนนะครับอย่างเอเวอร์ตันนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบิร์นลี่ย์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอริชซิตี้คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาสามทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับเบิร์นลี่ย์ตอนนี้อยู่อันดับสิบเก้า ลงเล่นทั้งหมดหกนัดเสมอสองแพ้สี่ยิงได้ห้าเสียไปสิบเอ็ดมีสองคะแนนส่วนนอริชตอนนี้อยู่อันดับยี่สิบนะครับลงเล่นหกนัดแพ้รวดทั้งหกนัดยิงได้แค่สองประตูและเสียไปถึงสิบหกประตูยังไม่มีสักคะแนนเดียวนะครับผลงานล่าสุดของเบิร์นลี่ย์คือการบุกไปเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้มาได้สองประตูต่อสองส่วนนอริชเนี่ยบุกไปแพ้ให้กับเอเวอร์ตันมาสองประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันล่าสุดต้องย้อนไปในช่วงกลางปีสองพันยี่สิบนะครับช่วงเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบเกมนั้นเจอกันในบ้านของนอริชแล้วก็เป็นเบิร์นลี่ย์ที่บุกมาเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเบิร์นลี่ย์นั้นเจอกันเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนปีสองพันสิบเก้าเกมนั้นก็เป็นเบิร์นลี่ย์นะครับที่เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ในส่วนของผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บนะครับทางเจ้าบ้านเนี่ยมีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับทั้งคอนเนอร์โรเบิร์ตดาเล่สเตเฟนแม็กซ์เวลล์คอร์เนตเควินลองเจโรดิเกสแล้วก็มาเชตวีดรานะครับส่วนทางนอริชซิตี้ ก็มีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บพอสมควรนะครับทั้งท็อดแคนเวลแซมไบรัมคริสตอฟซิมเมอร์มานแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ปลาเชตานะครับก็ถือว่า มีผลนะการขาดท็อดแคนเวลเนี่ยมันทำให้เกมรุกของนอริชเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีแดนกลางตัวใหม่อย่าง ปีแอเลสเมลูนะครับก็ยังทำได้ดีไม่พอนะ ดังนั้นเนี่ยเกมนี้มองว่านอริชเนี่ยมารับเต็มสูบนะครับแต่ก็น่าจะต้านเบิร์นลี่ไม่ไหวเพราะว่าเบิร์นลี่เนี่ยมีการเข้าทำที่ค่อนข้างจะตายตัวนะ ตายตัวจริงๆนะครับทั้ง การ bomb จากริมเส้นเนี่ยคือ bomb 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 แล้วก็ bomb เข้าไปแบบอย่างหนักหน่วงมากๆนะครับทั้งปีกซ้ายขวาแบ็กซ้ายขวาเนี่ยสามารถเปิดเข้าไปให้คริสวูดแล้วก็แอชลีย์บาร์นเนี่ยช่วยกันทำประตูได้นะครับดังนั้นเกมนี้มองว่าเบอร์ลี่น่าจะชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับนอริชยังไม่ถึงเวลาที่จะฟื้นนะครับมองว่าท็อดแคนเวลเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นอริชยังฟื้นคืนฟอร์มไม่ได้นั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้ฟันธงไปทางเจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่นะครับ คู่แรกนะครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีโตริโนเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุสคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับโตริโนเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ เก้า ลงเล่นไปทั้งหมด หก นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ เก้า เสียไป หก มี แปด คะแนนส่วนยูเวนตุสอยู่อันดับ สิบ สถิติเท่ากันกับโตริโนนะครับแต่ประตูได้เสียเนี่ยน้อยกว่านะครับเพราะว่ายิงได้ สิบ เสียไป สิบ นะครับมี แปด คะแนนเท่ากันกับโตริโนเลยผลงานล่าสุดของทางโตริโนคือการบุกไปเสมอกับเวเนเซีย หนึ่งหนึ่ง เกมนั้นเนี่ยโตริโนโดนใบแดงไป หนึ่ง คนนะครับทำให้คอฟฟี่ชิชี่นะครับอ่านผิดขออภัยนะ นะครับติดโทษแบนไปด้วยดังนั้นนะครับก็ทำให้ในส่วนของตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยจะต้อง ใช้ตัวสำรองนะครับที่อาจจะไม่ถนัดในตำแหน่งนี้มายืนแทนไปก่อนนะครับส่วนทางยูเวนตุสเนี่ยผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านเอาชนะเชลซีมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ถือว่าสุดยอดมากๆโดยเฉพาะเฟเดริโกเชียซ่านะครับ โดดเด่นขึ้นมามากๆเลยในเกมนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการเจอกันล่าสุดเนี่ยเจอกันเมื่อวันที่ สาม เมษายน ที่ผ่านมานะครับเกมนั้นเจอกันในบ้านของโตริโนจบด้วยสกอร์ สองสอง เกมนี้นะครับเอาจริงๆเอาตรงๆเลยเนี่ยยัง เสียวอยู่นะครับว่า มันจะมีการพลิกล็อกเกิดขึ้นนะครับแต่ยังไงเนี่ยเราสามารถเลี่ยงได้ด้วยการเล่นสกอร์สูงนะครับเกมนี้เนี่ยเปิดสกอร์สูงมาที่ สองจุดห้า เท่านั้นเองนะครับมองว่าเป็นราคาที่ง่ายๆมากๆนะครับโตริโน่เนี่ยแน่นอนนะครับการขาดหายไปของกองหลังตัวหลักจากการติดโทษแบนเนี่ยมันทำให้มีโอกาสโดนยิงประตูได้ง่ายมองว่ายูเว่อาจจะยิงได้สองลูกนะครับส่วนโตริโน่เนี่ยน่าจะพอสวนได้หนึ่งลูกนะครับช่วงหลังกันโชเซเรียอาเนี่ยมักจะมีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับและมีการยิงแบบโต้ตอบกันทั้งสองฝ่ายดังนั้นคู่นี้นะครับเฮียมองว่าจะเกิดสกอร์สูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับให้เลือกไปที่สกอร์สูง สองจุดห้า ลูกนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีซัสซูโอโลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับซัสซูโอโลเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับสิบสองนะครับลงเล่นไปทั้งหมดหกนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามยิงได้หกเสียไปเจ็ดประตูมีเจ็ดคะแนนส่วนอินเตอร์มิลานตอนนี้อยู่อันดับสามนะครับลงเล่นทั้งหมดหกนัดชนะสี่เสมอสองยังไม่เคยแพ้ใครยิงได้ยี่สิบเสียไปเจ็ดประตูมีสิบสี่คะแนนผลงานล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับคือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะซาแลนิตาน่ามาได้แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนอินเตอร์นั้นบุกไปเสมอกับชัคตาโดเน็ต ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนผลงานล่าสุดในลีกนั้นเปิดบ้านเสมอกับอตาลันตามาสองประตูต่อสองคู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของอินเตอร์มิลานเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเกมนั้นอินเตอร์เฉือนเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของซัสซูโอโลนั้นเจอกันเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบเกมนั้นเป็นอินเตอร์ที่บุกมาเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์เกมนี้นะครับซัสซูโอโลเนี่ยมีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวนั่นคือเปโดโอเบียงส่วนทางอินเตอร์เนี่ยสเตฟานโนเซนซี่ยังเจ็บอยู่นะครับกลับมาลงเล่นไม่ได้ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าทั้งคู่ค่อนข้างจะ full team นะครับใช้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเนี่ยหวดกันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับเกมนี้ถ้ามองฝ่ายชนะยังมองว่าอินเตอร์แต่สกอร์เนี่ยเฮียมองว่าน่าจะเกิดขึ้นถึงสี่ลูกด้วยกันนะครับมองว่าอินเตอร์อาจจะบุกมาชนะได้ สามหนึ่ง หรือจบ สองสอง ก็ได้เพราะว่าซาซูโอโลในบ้านก็ค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรดังนั้นนะครับมองดูแล้วค่อนข้างจะเล่นยากแต่ยังไงนะครับมองว่าสกอร์สูงน่าจะผ่านได้นะครับเปิดราคาสูงมาที่สามลูกมองว่าผ่านได้นะครับอาจจะได้ถึงสี่ลูกด้วยซ้ำให้เลือกเชียร์ไปที่สกอร์สูงด้วยราคาสามลูกนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลเต็งสองคู่ในวันนี้ให้ไปที่เอเวอร์ตันและเบิร์นลี่ย์ส่วนบอลสูงในวันนี้นะครับให้ไปที่โตริโน่สูง สองจุดห้า และซัสซูโอโลสูงสามลูกนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับหากใครชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนทีเด็ดแบบนี้กดที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อที่จะได้มีทีเด็ดแบบนี้ให้ฟังกันทุกวันนะครับขอบคุณครับ